อยากจะบอกว่าพวกเรารักไบรท์เนสมากเลยค่ะ
เย้รักทีวีพูคร
รักทีวี
ใช่
ับ
พูค่ะ
น่ารักมากทั้งสองท่าน
โอ้ยเธอ
ขอบคุณค่
เลย
เธอเหมาะแก่กันแล้วล่ะฉันยอม
ะ
ได้
แพ้แล้ว
โอ้ลายใหญ่มากครับ
ฉันยอมแพ้ลาปีนี้ไปแล้ว
ลาปีนี้ไปเจอกันปีหน้า
นะคะก็ต้องขอบคุณน้องไบรท์เนสด้วยนะคะ
อ่าฮะ ใช่
ค่ะ
เมื่อสักครู่
ต้องขอบคุณทางทีวีพูมากกว่าครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณกันและกันนี่แหละค่ะ
ใช่แล้วอ่ะ
จ้ะ
แต่ว่าเราก็มีการ
ยังไม่หมดนะ
ก่อนจะเข้าดาวค่ะจะให้น้องสองคนร่วมจับฉลาก
จับฉลาก
โอเค
แจก
ผู้โชคดีสามท่านดีกว่า
ใช่
เออได้
อันนี้เป็นรางวัลอะไรเอ่ย
อย่าเพิ่งไปนะคะอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเรา
เป็น บัตรห้องพักสุดหรูของเรา
ห้องพัก
พักในคืนนี้หรือพักวันอื่นได้
จะแจกของรางวัล
แล้วแต่แล้วแต่เป็นพักๆอะค่ะพักตอนไหนก็พักอะค่ะ
อ๋อ เป็นพักๆใช่ไหม
ใช
ค่ะ
โอเ
่
พักไหมคะ
ค พักค่ะพัก
พักหรือพักยาวเลยอะค่ะ
พักยาวพักก่อน
อีกแล้วอันนี้ไม่มีเบอร์
พิกกี้ อ่ะไม่มีเบอร์เหรอคะ
เออพี่กี้
เบอร์ว่ารักแถบหรือเปล่า
ไม่
ไอ้
ไม่
เขามีชื่ออยู่ข้างหลังค่ะน้อง
อันนี้ชื่อนี้ตั้งแต่ใบที่นิดนู่นละ
ที่รักที่รัก เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
โอเคโอเค
สลิดอะสลิดอะใคร
โอเค
อ่ะ
ชื่อสลิด
ได้แล้วครับ
สามรางวัลใช่ไหมคะอีกอีกใบหนึ่งค่ะอีกใบหนึ่ง
สามใบสามใบ
อีกใบหนึ่ง
คนละสามใบหรือรวมกัน
จับเลย
อีกใบหนึ่ง
รวมกัน
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นบัตร
จ้าได้แล้ว
อ่ะ
ห้องพักเดอะบ
ค่ะ
อ่า
ลูมนะคะมอบโดยน้องไบรท์
ค่ะ
โอเค
น้องเนสค่ะพิเศษสุดเลย
อ่าประกาศผู้โชคดีเลยสามท่าน
ผู้โชคดีครับผม ท่านแรกนะครับ ที่ไบร์ทจับออกมาได้ก็คือ หมายเลข
ทัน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 
two seven six
สองเจ็ดหกนะคะ
เจ็ดหก
เจ็ดหก
หกอ๋อยมันหนาวไง
สองเจ็ดหกค่ะขอเชิญเข้ามาด้านบนเลยค่ะ
สองเจ็ดหก หยิบหางขึ้นมาดูละค่ะ
ไหน
สองเจ็ดหกสองเจ็ด
ไหนเอ่ย
เอา
มีไหมมี
หก
แล้ว
อยู่ไหม
ไหม
อยู่เปล่
ด้านหน้าด้านหลัง
two seven six
า
สองเจ็ดหกมีไหม
no absent ไปแล้ว
ไม่มีฉันนอนนะคืนนี้ อ่าน้องเนทคนต่อไปเลยค่ะส
โอเคค่ะ
absent ไปใช่ไหมฮะ
องเจ็ดหกมีไหม
อันนี้จับใหม่
ต่อไปนะคะ และต่อไปก็คือ
ไม่มีใช่ปะ
zero two three
เออ
ศูนย์สอง
ศูนย์
ศูนย์
สาม
ศูนย์สอง
สองสาม
ค่ะ
สาม
ค่ะ
ศูนย์สองสามเออ
ศูนย์สองสาม
ของใครเอ่ยหยิบหางขึ้นมาดูค่ะ และตวัดหางเดินออกมารับนะคะ
ห่าง มีไหมอ่ะ
ของมีไหมเอ่ยศูนย์สองสาม
มีไหมคะ
หรือว่าเมากลับไปแล้ว
คนก็นั่งอยู่ก็ตั้งเยอะไปไหนกันหมดแล้วคะนี่
เออ
เข้าห้องน้ำหรือเปล่า
จริงศูนย์สองสาม
<laughs>
มีไหม
ไม่มีเหรอ
ประกาศใหม่
มีไหมคะหยิบบัตรขึ้นมาดูนะบัตร
ศูนย์สองสามมีหรือเปล่า
ศูนย์สองสามนะ
ศูนย์สองสามไม่มีขออนุญาตสละสิทธิ์นะจ๊ะ
ยัง
อ่าของไว้ต่อนะ
ค่ะ
ผู้โชคดี number two นะครับ ได้แก่ ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกจ้า
ศูนย์เก้าหกค่ะ
ของผู้ใดเด้อของผู้ใดมารับเด้อของผู้ใด
ไม่มี
โลดโลดโลดเด้อฟ้า
เด้อ
บ่มีบ่
วฟ้าวเด้หนาวหลาย
อ่าไม่มีนี่
ของฟรีของฟรีเด้อ
ถามหน่อยที่นั่งอยู่เนี่ยมีบัตรกันไหม ปีนปีนฟางกันเข้ามาใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่เขาบอกว่าเลขของเขาอยู่ไกลๆอ่ะ
อ๋ออยู่ไกลๆ
ไม่ถูกสักเบอร์เลย
งั้นเดี๋ยวเราไปจับไกลๆไหมคะ
เออ
งั้นเราจับไกลๆ
จับใหม่
เธอเอางี้ไหมฉันเบื่อแบบว่าการจับฉลากในกล่องเงี้ย
เอาของเนท
ทำไมอ่ะ
ฉันทำอย่างเงี้ย
เราเทกระจาดเฮ้ยเหมือนใน้รายการไงวุ้มอ่ะ
โอ เอาไหม
ใครเก็บครับ
ฮะ
ทีมงานไงเราปีใหม่มาอ่ะ
เออใครเก็บคะ
ช่วยกันเก็บอย่าเพิ่งขอเนท
ฉันถือเดี๋ยวฉันจะโยน
เก๊ทำอะไร
ประกาศเลขของเนทกันนะ
เก๊จะโยนเหรอ
เออใช่ฉันจะโยน
อ่า เลขของเนทนะคะที่อยู่ในมือเนทก็คือ ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ขึ้นมาเลยค่ะศูนย์แปด
ศูนย์แปดเจ็ด
ของใคร
เจ็ดยินดี
ค่ะยกมือ
เอ่ย
ด้วยค่ะ
ด่วนจ้า
ของใครเอ่ย
มานี่มาแล้ว
เย
ไม่มี
ค่ะเย
้
อ่าได้แล้ว
แหม ฝั่ง้นี้บอกไม่มีเชียร์
ได้แจกแล้ ว
เขากำลังวิ่งมาเขาไม่ได้หายตัวมานะคะคุณพี่
เออศูนย์แปดเจ็ดนะคะ
เย้ยินดีด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะ
อ่า
เย้สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ยื
ะ
โอ้ยฟินเลยได้
นรอก่อน
อ่ะยืนรอทีเดียวเหรอ
ได้บัตรฟรี
แล้วก็อีกสองคนเลยงานจะได้ทีเดียวเลยจบ
ได้ที่พักนะคะ
มาเดี๋ยวฉันจกมา
โยนจริงเหรอ
มอบเลยไหมหรือว่า
เนี่ย
มอบมอบเลยไหมอ่านน้องเนนนอนกันเลยละอ่ะ
เน็ตมอบ
มอบเลยมอบเลยอ่ะมอบค่ะอ่ะชักภาพ
อ่า
มอบด้วยกันไหม
เอออุ้ย
เอาออกมา
แหมเธอต้อง
อายายาถ่ายรูปไหมคะ
<laughs>
เอาไว้เป็นศิลาจารึกค่ะ
ไม่ใช่ที่ระลึก
โอเคถ่ายรูปไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ่ายรูปค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคะ
ขอบคุณค่รับ
มาเรามาอย่างนี้เลยดีกว่าเรา
เดี๋ยวจะโยนเหรอ
พี่กี้
โยนสิ
พี่กี้นี่ตัวจริงฮามากเลยนะเพิ่งรู้
จริงเหรอ
พูดฮามากฮะ
จริง
ปิดจมูกทำไมถามก่อน
ขาตก ขาตกบกพร่องตลอดเลย
อ่ะ
เดี๋ยวจะโยนจริงเหรอ
โยนจริง
พี่แจ๊คอุ้ยหนูชอบนี่เอาเยอะๆอีกเอาอีก
เอามา
พนักงานเก็บตาแหกนะคะ
เอออ่ะ เอาสองใบนะ
สองใบ
เหมือนหนูอยู่เกาหลีเลยตอนนี้
กลัวมันไม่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 ออกมาอีกไง
อ่ะหนึ่งสองใบนะคนละใบนะ
อะไรครับ
ได้มา คนละใบลูกคนละใบอ่ะเลือกเบอร์ที่สวยที่สุด
ใบ ใบอย่าเอออ่ะ
แต่ว่าคนละสองใบ
คนละใบคนละใบทิ้งใบทิ้งสิอย่าบอกเลขนะทิ้งอ่ะ เอ
เสียดายเลขมันสวยสองอันเลยอ่ะ
อ
โอ้โหของไบร์ท
เลขสวยกันหน้าหนูสวยหนูเลือกเอาอะไรคะลูก
ของไบร์ทน่าจะไม่ออกอีกแล้วแหละ
อ่ะของใบหมายเลขอะไรเอ่ย
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์ด่วนๆจ้า มีไหม
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
โอ๊ย
ของเนทเนทคิดว่าของเนทน่าจะมี
อ่ะ
ใครอ่ะ
มันอยู่ท้ายๆแล้วแหละ
ไม่มีอีกแล้วศูนย์สี่ศูนย์ นั้นไบร์ทหยิบเอาจากนี้นะ
อ่ะหยิบเลยลูก
ไม่ไม่มีอีกมีอีก
อ๋อ
มีอีก
มีอีกเหรอ
มีอีก
อ่ะ
ของเนทประกาศนะคะ
ค่ะ
หมายเลขที่ออกก็คือ สอง เก้า เฮ้ยใครสองเก้า
อันนี้ยิ่งกว่าหวยอีกแล้วขนาดน่ะ ป้าติดโทหวยยังไม่ลุ้นขนาดนี้เลย
สอง เก้า เจ็ดค่ะ
สองเก้าเจ็ดจ้า
ของใครอ่ะ เฮ้ย
มาแล้วเย้
เอ
เหลือใบเดียวใบเดียวใบเดียว
อ มีสักที
โอ้ยไบร์ทยังไม่ได้เลยเนี่ย
อ่ะหนึ่งสอง
ได้แจกแล้ว
ใบหนึ่งสองสาม
เออเออเออ
เออ อ่ะอีกใบหนึ่งอีกใบอีกใบหนึ่งเผื่อไม่ได้อ่ะ
เลือกเอาเลือกเอา
โหยเม่ง
ฮะ
ได้แต่ศูนย์เนี่ยศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งห้า
เชิญได้ค่ะ
ศูนย์กลับมาแล้วเขาบอก
ศูนย์กันหมดแล้วเหรอ
อ่ะ อันนี้อันนี้อีกใบหนึ่ง
อันนี้ศูนย์สี่สี่
งั้นเน็ตว่าเราหาตามพื้นเลขสองอ่ะ
เนี่ยหนูเลือกเอาเลยเนี่ยเอาเบอร์ไกลๆอ่ะ
หา
เนี่ยเนี่ยเบอร์ไกลๆเนี่ย
อ่ะอ่ะ
โอเคค่ะ สองเก้าเจ็ด
ปิดตาปิดตา
พี่ตาอาน้องเน็ตมอบก่อน
ไม่มันมีอีกมันมีอ่ะมอบนั้นก่อนเธอมอบนั้นก่อนเธอ
ขอบคุณ
ได้ได้แล้ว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 
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
อ่ะได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะอ่ะตามใจเธอ
อ่ะ
โอเค
อ่ะเธอไม่ถ่ายรูปคู่กันก่อน
นี่แหละอ่า
มาพักผ่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
อันนี้แหละครับผมมีชัวชัว
และหมายเลขสุดท้ายได้แก่
มีชัวชัว
สอง
สอง
เก้า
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 อ้าวศูนย์หกหนึ่งเหรอ
ศูนย์หกหนึ่งเอา
อ้าวศูนย์หกหนึ่งไม่ทันแล้วสองเก้าเก้า
ขา
สองเก้าเก้าเราลืมไปใช่ไหมเราเอาศูนย์หกหนึ่งพี่
มีเหรอศูนย์หกหนึ่ง
ไหนแล้วศูนย์หกหนึ่งอยู่ไหน
แกมาแล้วค่ะ
เอาแล้วเมื่อกี้ทำอะไรอยู่
อ่ะ
เขาหนาวเขาเดินช้าอย่าว่าพี่เขาสิ
เออ เธอมอบให้เขาเถอะ
เอามาเลยศูนย์หกหนึ่งครับ
ขอแสดงความยินดีกับศูนย์หกหนึ่งด้วยค่ะ
โอเคโอเ
เ
เราใจดี
ค
อ
อยู่แล้วแต่ว่าใครเก็บว่ะ
ให้อภัยเพราะเสื้อนี่แหละ มาเลยค่ะครบแบบนี้เราให้อภัย
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
เอ่อ
อ่ะเธอกอดกอดคุณป้าหน่อยสิกอดหน่อยกอดหน่อยหนาว
สวัสดีค่ะ
ตรงตรงกลางเลยฮะมาเลยครับ
เอออ่ะ
หันไปทางด้านหน้าด้วยค่ะหันไปหน้าทางหน้าด้านหน้าด้านด้านหน้า
เอ ฟินไหมครับได้ของฟรี
เออ
นี่ จากจากเนี่ยแล้วก็เมื่อกี้นี้ที่เราลงไปสัมภาษณ์ใครบ้าง
ใช
ขอบคุณคร
สี่คนเมื่อกี้
่
ับ
นะคะ
นี้มารับเสื้อเลยค่ะสี่คน
ค่ะอ่ะน้องน้องแนนน้องแนนสุดสวยของพี่มาเลย
น้องแน น ป้าจอจานนะครับป้าจอจานหนูลืมชื่อ
เออ
ป้าจิ๊บ แล้วก็พี่เนี่ยหัวฟูแล้วก็น้องเนี่ยค่ะน้องน้องใส่หมวก
พี่หัวฟู อ่ะน้องแนนนี่อ่ะพี่ให้สองตัวเลยหนูสวย
ยินดีด้วยค่
โอเค
อ่ะเอาไปเลย
ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเวลาของ
นี่ด้วยครับ
อ่ะ
เราพี่แจ็คมอบเสื้อให้พี่เขา
หนาว
เธอยังไม่ไปใช่ไหม
เดี๋ยวขอบคุณครับ
ยางเราจะจุดพลุ
ยังรอรอเขาดาว
โอ้
อุปกรณ์เราอยู่โต๊ะอยู่
เอาละค่ะดูนาฬิกาของตัวเองตอนนี้เหลือกี่นาทีจะเที่ยงคืนคะ
ขอบคุณครับ เหลือเท่าไหร่คะ
ฮะ
เหลือแปดนาทีนะคะ
อ้าว นาฬิกาตรงกันไหม
ขอบคุณ
คน
เจ็ด
ค่ะ
หนึ่งเจ็ด
แปดนาทีนะคะ
เจ็ดแปดนาทีโอเค
ห้านาที
อ่ะณโอกาสนี้เราขอเชิญพิธีกรร่วมของเรามาเลยค่ะ
อ่าเชิญมาหมดเลย
พี่แอนนา
นู่นน่ะหมดเลยน่ะเธอหมดเลยน่ะน้องมงน้องมินเนี่ย
อ่า
น้องบงน้องบอยน่ะเสื้อให้หมด
เธอเอาไมค์ไปเดี๋ยวฉันจะไปจัดหัวให้น้องเนสก่อน
พี่เจนเจนพี่เจนเจน
หนาวมากขอบอก
พี่เจนเจน
แป๊บหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวรอพี่เจนเจนสักสองข้างนะคะ
ขอกินน้ำก่อน
ไม่เคยร้องเพลงของพี่เขาด้วย
จริงเหรอ
ในการประกวด
เพลง ต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ เออพี่เสื้อเราเหลือ
อย่าให้โชว์อีกเลย
มามาครบแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรามานั่งรอนับถอยหลังกันนะคะ
อ่ะพี่เจนเจนเชิญค่ะ
ทำไมเงียบกันอ่ะทำไมเงียบกันอ่ะเออ
เขารอดูว่าเราจะทำอะไรกันอยู่
เราจะมาเคาน์ดาวน์พร้อมๆกัน
ใช่ไหมมันหนาวอะเนาะ
ใช
กี่นาที
่
เออ
อีกประมาณหกนาทีป่ะคะอ่ะเรามาเรียงแถวกันค่ะขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยค่
ใช่มันใกล้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เย้
ะ
เ
หุย
อ่ะพี่เจนเจนอยู่ตรงกลาง
อ
เฮ้ยมีอุปกรณ์ด้วยเห
ข้างๆน้องไบเนส
ท่ามกลางลมหนาวท่ามกลาง
รอ
นี
ลมห่นาว
นะคะ
ได้อ่ะ
โอกาสนี้เราจะเชิญพี่กิมด้วยป่ะคะ ค่ะ
แจกอีกค่ะ ยังมีเสื้ออีกค่ะ แจกอีกค่ะ เอาไปเลยค่ะ
นี่
แจกง่ายๆไม่ต้องมีกติกาแล้ว
ค่ะ
แจกไงดีอะ
แจกอะไรแจกเสื้อเหรอ
ช่วยกันช่วยกันแจกเลยค่ะ
เหลืออีกห้าตัวเหลืออีกห้าตัวนะคะ
นี่นะคะเราแจกอาวุธกันหมดแล้วนะคะนี่พี่กิฟต์กับพี่หนุ่ยก็ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
เหลือเวลากี่นาทีคะพี่แจ๊ค
เหลือเวลาอีก